สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้ จะเอ่อมีพระปิดตานะครับ อันนี้เหรียญนี้ มีลูกค้าปิดไปแล้วนะครับส่งส่งวันนี้นะแต่ว่าปิดเมื่อวานนะแต่ว่าเมื่อวานไม่ว่างนะครับก็เลย จะไปส่งวันนี้นะ เป็นพระปิดตาหลวง หลวงปู่โต๊ะนะครับ มีองค์เดียวด้วยนะครับหายากนะรุ่นนี้สร้างน้อยนะ ยิ่งเป็นเนื้อว่านด้วยนะครับปิดตานะก็เลย สร้างไม่ได้เยอะนะมวลสารหลวงพ่อเลยนะ มวลสารหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับปลุกเสกที่วัดประดู่เลยนะ นี่ครับพระปิดตาย้อนยุคนะครับ ร้อย สามสิบห้าปี นะครับชาติการนะครับ รุ่นนี้ ตลับเป็นสีครีมๆแบบนี้นะ นะครับ เบญจมหาลาโภนะครับ พระปิดตา ผง ผงน้ำมันนะครับโบราณนะ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะรุ่นนี้นะวัตถุประสงค์นะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะสวยนะครับแล้วก็มี มีรายการบอกด้วยนะครับอันนี้เป็น เป็นรายการนะครับ เนื้อว่านมรกตนะครับเนื้อว่านมรกต นี่ครับสวยนะครับองค์จริงสวยนะ แต่ว่ากล้องผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะชัดเท่าไหร่นะ เนี่ยมีตะกรุดนะครับฝังตะกรุดเงินนะครับ องค์สวยนะองค์เล็กๆนะครับ ผู้หญิงผู้ผู้ชายใส่นะครับกำลังดีนะ นะผู้ถ้าว่าใส่กรอบแล้วกำลังสวยเลย องค์ไม่ใหญ่มากนะ ประมาณเท่าเหรียญห้านะเหรียญห้าบาทนะครับ จัดส่งวันนี้นะจัดส่ง องค์หนึ่งนะ หมดแล้วนะรุ่นนี้นะ ลูกค้าปิดไป แล้วก็ อันนี้เป็น ชานหมากนะครับชานหมากนี่ยังไม่มีนะครับลูกค้ายังไม่ได้ปิดนะ ชานหมากนี่ผมมีอยู่สร้างน้อยนะครับ นะวัตถุประสงค์วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดนะ อันนี้เป็นชานหมากหลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะ อันนี้ฝังตะกรุดนะครับตะกรุด นะฝังตะกรุดทองแดงนะครับหนึ่งดอกนะ อันนี้รายการ นะเป็น ว่านน่าจะเป็น มวลหลายมวลสารรวมกันนะ แล้วก็ชานหมากหลวงพ่อนะอันนี้ก็เป็น ฝังหัวนโมนะครับ นี่ครับอุดหัวนโมนะครับตรงนี้นะ รายการนี้หายากอยู่นะ นะครับอุดหัวนโมนะครับ สองมีสองลูกนะครับลูกอมชานหมากหลวงพ่อพัดไม่ได้สร้างเยอะนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มีเยอะนะเอา หมากที่ว่าหลวงพ่อนะครับเคี้ยวนะครับเอามา ทำเป็นวัตถุมงคลนะครับเนี่ย ถ้าใส่กรอบก็สวยครับองค์กำลังสวยนะแล้วก็มีแบบจีวรหลวงพ่อด้วยนะครับ อันนี้ในในคลิปนี่จะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าองค์จริงนี่เยอะฮะ ซานหมากผสม จีวรหลวงพ่อนะครับเนี่ยมีสององค์สองลูกนะ ผมแบ่งลูกละ สามร้อยนะครับ เพราะว่ามีน้อยนะครับสร้าง สร้างไม่กี่ไม่กี่รุ่นเองนะครับแล้วก็สร้างน้อยนะ นี่นะครับเป็นด้านหน้าตลับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับเป็นตลับสีแบบนี้นะ รุ่นพัดมงคลร้อยปีนะ พัดมงคลร้อยปีนะ ลูกอมชานหมาก ปิดตานะครับ รุ่นพัดมงคลร้อยปี นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ นี่ครับปลุกเสกปี หกหกสี่นะครับปีที่แล้วนะนี่ออกปีหกสี่นะ เดี๋ยวนี้ก็หาหมายากแล้วไม่มีแล้วนะครับมีน้อยนะครับต้องรีบเก็บนะอันนี้ผมแบ่งแค่สามร้อยนะครับสามร้อยใครสนใจก็ สอบถามได้นะมีอยู่สองลูกแค่นั้นนะ แต่ว่าวันนี้นี่จะไปส่งรุ่นนี้นะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ
ของไม่สองห้าเก้า